ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถาบัน SCP SCP คือ SCP Foundation เป็นชื่อขององค์กรลับที่ค้นหาเก็บกู้และกักกันสิ่งเหนือธรรมชาติพร้อมทั้งวิจัยและทดลองเพื่อหาวิธีกักกันและรับมือกับสิ่งเหนือธรรมชาติ โดยสิ่งเหนือธรรมชาตินี้เป็นได้ทั้งคน สัตว์ สิ่งของโดยจะถูกเรียกแทนด้วยรหัส SCP แล้วตามด้วยตัวเลข SCP ศูนย์หนึ่งสี่ มนุษย์คอนกรีต SCP ศูนย์หนึ่งสี่ เป็นชายชาวคอเคเซียนอายุราวๆ สามสิบ ปี ผมสีดำตาสีน้ำตาลรูปหน้าค่อนข้างกลมจากบันทึกบอกว่าเขาชื่อว่าโรเบิร์ตเชดฟอร์ด ถูกกักกันตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ไว้ที่โรงพยาบาลนอริช รัฐคอนเนคติคัตเนื่องจากอาการจิตเภทแบบหลงผิด โดยเขาอ้างว่าเขาโดนสาปให้มีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์แต่ต้องกลายเป็นคอนกรีตอย่างช้าๆ SCP ศูนย์หนึ่งสี่ มีลักษณะภายนอกเหมือนผู้ชายธรรมดา แต่ไม่แสดงร่องรอยความชราเลย รวมทั้งไม่มีกระบวนการเผาผลาญใดๆในร่างกายเลยด้วย เขาไม่กินไม่ดื่มเหงื่อไม่ออก และไม่แสดงถึงกลไกของการมีชีวิตแบบอื่นๆด้วย เขาหายใจก็ต่อเมื่อกำลังพูดอยู่เท่านั้น นอกจากดวงตาและอวัยวะที่ใช้ในการพูดแล้ว ส่วนอื่นๆของร่างกายเป็นอัมพาตขยับไม่ได้เลยแม้แต่น้อย เขาไม่มีร่องรอยของแผลกดทับเลย ทั้งๆที่อิริยาบถของเขาก็ไม่ค่อยเปลี่ยนมาหลายสิบปีแล้ว เช่นเดียวกับกล้ามเนื้อที่ไม่มีอาการลีบเลย เขาสามารถสนทนาได้ตามปกติ แต่มีความรู้และความสนใจในเหตุการณ์ต่างๆค่อนข้างน้อย เนื่องจากการกักกันตัวเขาทำให้ไม่ได้รับรู้อะไรเลย SCP ศูนย์สามห้า หน้ากากครองร่าง SCP ศูนย์สามห้า เป็นหน้ากากแสดงละครตลกที่ทำจากเซรามิก ในบางครั้งตัวหน้ากากก็จะเปลี่ยนเป็นอารมณ์โศกเศร้า เมื่อมีมนุษย์อยู่ใกล้กับ SCP ศูนย์สามห้า หน้ากากครองร่างในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตร หรือมองเห็นหน้ากากครองร่างโดยตรง จะทำให้บุคคลนั้นเกิดความต้องการที่อยากจะใส่หน้ากากครองร่างอย่างรุนแรงเมื่อ SCP ศูนย์สามห้า ถูกสวมใส่อยู่บนใบหน้ามันจะส่งคลื่นเข้าไปหาสมองทำให้ผู้ใส่ควบคุมตัวเองไม่ได้ และทำให้สมองตายในที่สุด ร่างที่ถูกสิง โดยหน้ากากนั้นจะสูญเสียแร่ธาตุต่างๆอย่างช้าๆจนทำให้ตาย และกลายเป็นศพที่มีลักษณะผอมแห้งมากกว่ามัมมี่ อย่างไรก็ตาม SCP ศูนย์สามห้า นั้นเมื่อทดลองกับสัตว์พบว่าไม่มีผลเมื่อนำไปใส่บนหน้าของสัตว์ SCP ศูนย์ สอง สี่ เวทีเกมโชว์แห่งความตาย SCP ศูนย์ สอง สี่ เป็นเวทีเกมโชว์แห่งความตายที่ถูกทิ้งร้าง และได้รับการค้นพบเป็นครั้งแรกเมื่อกลุ่มวัยรุ่นได้บุกรุกเข้าไปยังเวทีที่ถูกทิ้งร้าง และเหลือผู้ชนะผู้เดียวที่รอดออกมาและเล่าเรื่องนี้ให้กับตำรวจฟัง เธอเล่าว่าในระหว่างการเข้าไปใน SCP ศูนย์ สอง สี่ เธอจะได้รับการทักทายโดยมีผู้ประกาศนิรนามที่ติดต่อสื่อสารผ่านทางอินเตอร์คอม ผู้ประกาศจะแจ้งให้เธอทราบว่าเธอกำลังจะได้เข้าไปมีส่วนร่วมในเกมโชว์ที่ผู้ชนะจะได้รับรางวัลใหญ่ แต่ก็จะเตือนว่าเกมนั้นมีอันตรายเป็นอย่างมาก ต่อมาผู้เข้าร่วมการแข่งขันในเกมจะได้รับการนำพาไปยัง SCP ศูนย์ สอง สี่ เวทีเกมโชว์โดยเกมที่เล่นจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และเกมจะมีผู้ชนะเพียงผู้เดียว ผู้ประกาศจะอัปเดตสถานะของพวกที่เล่นเกมอยู่เรื่อยๆ และขณะที่เกมคืบหน้าจะมีสิ่งกีดขวางต่างๆ และจะมีอันตรายมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน บางครั้งเมื่อไม่มีผู้ชนะ SCP ศูนย์ สอง สี่ เวทีเกมโชว์แห่งความตายจะปิดตัวลง และจะรีเซ็ตเกมเมื่อมีกลุ่มผู้เข้าร่วมการแข่งขันกลุ่มใหม่เข้ามา SCP ศูนย์ สี่ ศูนย์ เด็กแห่งวิวัฒนาการ SCP ศูนย์ สี่ ศูนย์ เป็นเด็กหญิงเชื้อสายคอเคเซียนอายุประมาณ แปด ปี สูง หนึ่ง เมตร SCP ศูนย์ สี่ ศูนย์ มีลักษณะผิดปกติทางกายภาพหลายประการ เธอมีผิวหนังที่อ่อนไหวต่อแสงมาก และยังได้รับบาดเจ็บจากการสัมผัสทางกายภาพได้ง่ายมาก ผมของเธอแห้งและหลุดร่วงได้ง่ายและมีตาหนึ่งข้างที่มองไม่เห็น SCP ศูนย์ สี่ ศูนย์ นั้นสามารถควบคุมมวลที่มีชีวิตได้ ทำให้เกิดการกลายพันธุ์และปรับแต่งสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ให้กลายเป็นแบบใหม่ ผลของการกลายพันธุ์นี้จะเกิดขึ้นตามความต้องการของเธอ SCP ศูนย์ สี่ ศูนย์ เด็กแห่งวิวัฒนาการนี้ไม่อาจแปลงสภาพสิ่งมีชีวิตระดับจุลินทรีย์ได้ การแปลงพืชพันธุ์ก็ทำได้อย่างลำบาก แต่มวลสารของสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วนั้น SCP ศูนย์ สี่ ศูนย์ สามารถใช้เพื่อการกลายพันธุ์ได้ SCP ศูนย์ ศูนย์ เก้า ที เอช หุ่นจำลองกายวิภาค SCP ศูนย์ ศูนย์ เก้า ที เอช เป็นหุ่นจำลองกายวิภาคแบบเต็มตัวเพศชายที่ด้านหน้าบริเวณลำตัวของหุ่นจำลอง ถูกเปิดออกให้เห็นส่วนประกอบต่างๆของชิ้นส่วนอวัยวะที่เหมือนกับของมนุษย์ ในสภาพปกติ SCP ศูนย์ ศูนย์ เก้า ที เอช จะเป็นเพียงแค่หุ่นจำลองธรรมดาธรรมดาเท่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มีมนุษย์เข้าไปใกล้มันในระยะ ห้า เมตร บุคคลนั้นจะรู้สึกเจ็บปวดภายในร่างกายอย่างทันทีจนกระทั่งล้มลงไป ต่อมา ห้า นาทีหลังจากนั้น SCP ศูนย์ ศูนย์ เก้า ที เอ็กซ์ จะเริ่มขยับส่วนศีรษะและอวัยวะต่างๆ แม้กระทั่งพูดออกมา บุคคลที่ได้รับผลกระทบนี้จะถูกเปลี่ยนอวัยวะภายในร่างกายกลายเป็นของจำลองทั้งหมดและเสียชีวิตในเวลาต่อมา และอวัยวะจำลองของ SCP ศูนย์ ศูนย์ เก้า ที เอช จะถูกเปลี่ยนเป็นอวัยวะของจริงที่มีการเคลื่อนไหวและการทำงานเหมือนกับของจริงทั้งหมด รวมถึงผิวหนังที่แข็งแห้งกรอบก็จะกลายมาเป็นผิวหนังของจริงที่มีเลือดมีเนื้อ ในระหว่างที่ SCP ศูนย์ ศูนย์ เก้า ที เอช กลายเป็นมนุษย์นั้นบุคคลอื่นสามารถเข้าใกล้กับ SCP ศูนย์ ศูนย์ เก้า ได้โดยไม่ได้รับผลกระทบ แต่อย่างไรก็ตามหากมีคนเข้าใกล้ SCP ศูนย์ ศูนย์ เก้า ที เอช ตอนที่ยังคงอยู่ในสภาพหุ่นจำลอง ทุกคนที่เข้ามาก็จะได้รับผลกระทบกลายเป็นของจำลองและเสียชีวิตทั้งหมด สถาบัน SCP ได้คอยค้นหาเก็บกู้และกักกันสิ่งเหนือธรรมชาติเหล่านี้ไว้ ถ้าเราค้นพบสิ่งเหนือธรรมชาติจากสถาบัน SCP นี้อีกเราจะนำมาเผยแพร่ให้ทราบกันอีกครั้ง สวัสดี